เราจะมาติดตามทางด้านของกอรมนภาค 4 ส่วนหน้ากันบ้างนะคะในเรื่องของการจัดกำลังพลแล้วก็ยุทโธปกรณ์ไปเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะวันนี้พูดคุยกับพันเอกยุทธนามเพ็ชรม่วงค่ะโฆษกกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการท่านผู้ฟังครับ
ค่ะท่านคะสำหรับในส่วนของการบริหารจัดการของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่ 4 ส่วนหน้าค่ะในช่วงที่ภาวะวิกฤตแบบนี้ค่ะเรามีการเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยังไงกันบ้างคะ
ครับสวัสดีครับคือทางท่านพลโทนรทิพย์โพยนอกนะครับท่าน แม่ทัพภาคที่ 4และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4นะครับได้สั่งการให้ ทุกองค์คาพยพของเรานะครับให้การช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนโดยด่วนนะครับโดยไม่ต้องรอให้ได้รับคำสั่งนะครับเมื่อมีพื้นที่ฉุกเฉินให้รีบลงปฏิบัติเลยโดยผ่านทาง ประการแรกคือผ่านทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัยนะครับกองทัพภาคที่ 4ครับซึ่ง ในส่วนของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเราจะมีมณฑลทหารบกที่ 46 แล้วก็ หน่วยระดับกองพันประจำอำเภอหรือประจำพื้นที่เนี่ยได้มีการแบ่งเขตกันว่า กองพันของกองพลทหารราบที่เป็นส่วนใหญ่นะครับว่ากองพันใดกรมใดรับผิดชอบพื้นที่ใดตำบลใดอำเภอใด มณฑลใดรับผิดชอบที่ใดอำเภอใดแล้วก็ระดมสรรพกำลังไม่ว่าจะเป็นกำลังพลนะครับยานพาหนะตลอดจน
ค่ะ
ยุทโธปกรณ์ทั้งหมดนะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับนอกจากนี้เนี่ยยังได้สั่งการให้หน่วยใน ที่ขึ้นควบคุมยุทธการกับกองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4ส่วนหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ กองกำลังทหารพรานนะครับกรมทหารพรานต่างๆหน่วยเฉพาะกิจประจำพื้นที่ทั้งพลเรือนตำรวจทหารนะครับได้ เข้าสนับสนุนการปฏิบัติของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยนะครับ และยังมีศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 4นะครับในพื้นที่เดี๋ยวช่วยดำเนินการครับซึ่ง ในที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ ยกข้าวยกของนะครับก่อนเกิดเหตุนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการดูแลเรื่องการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงขณะเกิดเหตุนะครับหรือเคลื่อนย้าย พี่น้องประชาชนออกจากพื้นที่เพื่อเข้าสู่ศูนย์อพยพในพื้นที่ที่มีความรุนแรงของเหตุการณ์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราก็ท่านแม่ทัพได้สั่งการให้ระบูรณาการกำลังเนี่ยร่วมกับทั้งทางส่วนของสบตนะครับส่วนของจังหวัดนะครับส่วนของจังหวัดนะครับส่วนของ ภาคธุรกิจทั้งหลายที่เกี่ยวข้องนะครับโดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คงจะต้อง อยู่ในการอำนวยการใหญ่ของทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดนะครับในการดำเนินการเรื่องนี้ครับก็ตอนนี้ก็ดำเนินการอย่างเต็มขีดความสามารถเท่าที่ จะมีกำลังพลและอุปกรณ์อยู่ครับ
ค่ะ
ครับผมท่านโฆษกครับแล้วในช่วงที่ผ่านมา เนี่ยนะครับมีการ ลงไปช่วยมากน้อยขนาดไหนครับหมายถึงว่าปริมาณของผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนที่เข้าไปดูแลครับ
โอ้ตอนนี้ ครับ ตอนนี้กำลังพลกำลังประชาชนที่ดู เข้าดูแลนะครับอยู่ในระหว่างที่เราจะรวบรวมข้อมูลกับทางฝ่ายปกครองนะครับ
อืม
แต่ว่าอย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับว่าเราเนี่ย ไม่ได้ มันมีแผนในการบรรเทาสาธารณภัยและมีการซักซ้อมกันอยู่แล้วนะครับรวมถึงการแบ่งความรับผิดชอบอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็
อืม
ใช้วิธีการเมื่อเกิดเหตุเนี่ยตามแผนเนี่ยก็ลงปฏิบัติทันทีโดยฉุกเฉินครับในส่วนของยอดผู้ประสบเหตุเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมนะครับเนื่องจากว่ามันมีขึ้นลงทุกวันนะครับคงจะต้องดูทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นหลักนะครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงนะครับเป็นการบูรณาการร่วมกันทุกส่วนครับถ้าในส่วนของจังหวัด
ค่ะ อืม ค่ะ
จะมีปภ.และมีฝ่ายปกครองที่เลสจุดที่จะต้องดำเนินการแล้วก็ หลังจากประชุมร่วมกันแล้วก็ลงช่วยเหลือพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะจากที่เราเห็นในภาพค่ะเรามีการสนับสนุนในเรื่องของรถ FTS ขนาดใหญ่ที่ไปอพยพพี่น้องประชาชนออกมาได้บ้างแล้วนะคะแต่ว่าในเรื่องของการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนค่ะเรามีการจัดชุดแพทย์ทหารลงพื้นที่ไปดูแลยังไงบ้างคะท่าน
ตอนนี้นะครับทางในหน่วยทหารนะครับในศูนย์บรรเทาสาธารณภัยเนี่ยซึ่งจะเป็นมณฑลทหารบกและกองพันประจำพื้นที่ตลอดจน ที่ผมเรียนได้ทราบว่าหน่วยเฉพาะกิจประจำพื้นที่ทั้งหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานเฉพาะกิจทหารราบเนี่ยไอกองพันทหารราบเนี่ยเราจะมี หน่วยเสนารักษ์นะครับหรือหน่วยแพทย์หรือหน่วยเสนารักษ์อยู่ในหน่วยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ได้มีการสั่งการให้บูรณาการร่วมกับทาง อนามัยนะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับตั้งแต่ระดับตำบลขึ้นไปเนี่ย ให้ลงช่วยเหลือพี่น้องประชาชนพร้อมกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ โรคที่จะมาจากอุทกภัยนะครับก็
อืม
ประชาชนที่มีโรคประจำตัวนะครับให้ได้ดำเนินการนะครับเราจะมีข้อได้เปรียบนิดนึงครับคือหน่วยแพทย์ของ ทางที่ท่านไม่รับสั่งการเนี่ยจะมีความคล่องตัว ในการเข้าสู่พื้นที่นะครับแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการเข้าพื้นที่ได้เลยนะครับเนื่องจากว่าเป็นทหารเป็นตำรวจแล้วก็ดำเนินการ
ค่ะ
อย่างเต็มที่ความสามารถนะครับเพ่งเล็งที่จะเกิด จากอุทกภัยแล้วก็เพ่งเล็งถึงกำลังพลพี่น้องประชาชนที่มีโรคประจำตัวนะครับว่าจะต้องช่วยดูแล ไม่ว่าจะเป็นก่อนเกิดในการเคลื่อนย้ายนะครับหรือว่าในการเคลื่อนย้ายต่างๆหรือขณะเกิดภัยนะครับนอกจากนี้เนี่ยเรื่องอุบัติเหตุต่างๆเราก็เตรียมอุปกรณ์เครื่องมือไว้เยอะนะครับแล้วก็รวมถึงผู้ป่วยติดเตียงทั้งหลายครับ
อืม อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นการบูรณาการกับกระทรวงสาธารณสุขในทุกระดับชั้นครับ
ครับท่านโฆษกครับผมถามเป็นข้อมูลนิดนึงครับว่าในส่วนของพื้นที่จริงๆที่กรมนดูอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้มันจะมีพื้นที่ที่เจอวิกฤตน้ำท่วมทางใต้ตอนล่างหลายจังหวัดมากตอนนี้เรามี คือที่ผ่านมาเรามีหน่วยที่อยู่ดูแลในพื้นที่ครบทุกพื้นที่อยู่แล้วไหมครับ
ครับอย่างที่ผมได้ทราบว่า
ครับ
ทางกองทัพนะครับทางกองทัพเนี่ยทางกองทัพภาคที่4เนี่ยโดยท่านแม่ทัพเนี่ย ในโครงสร้างเรามีศูนย์บรรเทาสาธารณภัยซึ่งใช้ มณฑลทหารบกคือหน่วยที่ท่านเห็นตามค่ายทั้งหลายที่เป็นค่ายทหารนะครับ
ค่ะ
รวมถึงกองพันทั้งหลายที่อยู่ในประจำพื้นที่ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นของกองพลทหารราบที่15เนี่ย เราแบ่งเลยว่า มณฑลทหารบกที่46รับผิดชอบกี่ตำบลกี่อำเภอ
อืม
กรมทหารราบที่151รับผิดชอบกี่ตำบลกี่อำเภอกองพันทหารราบที่152กองพันที่1รับผิดชอบกี่ตำบลกี่อำเภอมันก็จะครอบคลุมทั้งหมดครับในเขตบรรเทาสาธารณภัยครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้ มีการใช้หน่วยเฉพาะกิจประจำพื้นที่เช่นหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่41ถึง46แล้วก็11ถึง33รวมถึงกองพันทหารราบทั้งหลายเนี่ยและโดยเฉพาะที่ในพื้นที่ที่เราทำงาน ช่วยเหลือประชาชนแล้วเนี่ยเสริมเข้าไปอีกครับในการดูแลพี่น้องที่ห่างไกลครับก็ คิดว่าในตามโครงสร้างเราครอบคลุมนะครับแต่ทั้งนั้นเนี่ยก็คงจะต้องเป็นการบูรณาการร่วมกับทางฝ่ายปกครองนะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องครับเนื่องจากว่า จะต้องดำเนินการตามแผนของส่วนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายค่ะอยากจะให้ท่านได้ บอกช่องทางเผื่อที่ว่าพี่น้องประชาชนที่ติดตามข่าวกันอยู่อยากจะขอความช่วยเหลือเพิ่มเติมค่ะมีช่องทางไหนบ้างคะ
ผมจะขออนุญาตให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ติดตามเพจหรือ Facebook ของ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภาค 4ส่วนหน้านะครับหรือนะครับเพจของกองทัพภาคที่4นะครับกองอำนวยการรักษาความปลอดภัยภาค
ค่ะ
4เนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะมีเบอร์โทรศัพท์ ถึงระดับผู้บังคับกองพันคือกองพันประจำอำเภอเนี่ยจะแบ่งอย่างที่ผมเรียนครับแบ่งว่า
อืม ค่ะ
รับกี่อำเภอกี่ตำบลใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเบอร์โทรถึงระดับผู้บังคับกองพันที่ให้โทรหาศูนย์รักษาภัยเหล่านั้นนะครับก็จะได้เป็นช่องทางในการ
ค่ะ
นะครับรวมถึงให้พี่น้องประชาชนนะครับช่วยกัน ดูแลรักษาสุขภาพนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามแผนที่เราเคยซักซ้อมกันไว้ในการบรรเทาสาธารณภัยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ทางกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาคส่วนหน้าท่านพลโทพลตรทิพย์โพยนอกก็จะได้สั่งการให้บูรณาการกับทุกภาคส่วนครับ ให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นเจ้าภาพในการดำเนินการท่านในอำเภอนะครับเราก็จะเสริมการบัตร ตามแผนครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้เบาใจนะครับว่าเราจะทำอย่างเต็มที่ครับแต่ในบางครั้งนะครับในภัยบางภัยเนี่ยเช่นว่า มี ดินโคลนถล่มหรือว่ามีน้ำไหลเชี่ยวหรือว่า ระดับน้ำสูงเนี่ยการเข้าช่วยเหลือเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้ดูแลตัวเองด้วยนะครับตามขีดความสามารถนะครับแล้วแต่ทั้งหมดเนี่ยทั้งทหารตำรวจทั้งฝ่ายปกครองเนี่ยก็จะรีบดำเนินการโดยเร็วที่สุดที่จะทำได้ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านโฆษกมากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราในรายการค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผม